ลองดูรูนี้ครับ ไม่กิน กินแล้วครับกินละอย่างนี้เสร็จแน่ โอ้โหเข้ามาในข้างคะน้านี่ครับ โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วครับ
เอ
ตัวเล็กตัวใหญ่ครับ
งเอิงเอิงเอิ
อุ้ย
งเอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพามาล่อปลาไหลตามทุ่งนาครับ จะมีตัวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวไปลุ้นกับลุงเนตรนะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ลุงเนตรใช้เหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมครับ แล้วก็เบ็ดที่ทำเอง ไปครับ ไม่มีตัวครับ ลองดูรูนี้ครับ ตามทุ่งนาแบบเนี้ย ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ นานๆทีจะเจอตัวครับใหญ่ๆ ไม่กิน กินแล้วครับ นึกว่าไม่กิน นะครับดูครับดึงละ เรามันกลืนครับ กลืนละอย่างนี้เสร็จแน่ โอ้โหเข้ามาในข้างคะน้านี่ครับ ลุ้นครับลุ้นเต็มเลย โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วครับ ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ครับ อุ้ย แต้มแรกก็ยังใหญ่เลยครับดูครับ ใหญ่อีกแล้ว โอ้ โหหมานครับหมาน แต้มแรกครับใหญ่เลย เนี่ยครับออกมาเมื่อไหร่ไม่ผิดหวังครับเบ็ดลุงเนตร ตัวสวยเลย อืม เดี๋ยวนี้ค่อยชั่ว พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับแต้มแรกครับ ไม่กินครับ กินแล้วครับ รู้ด้วยกันว่าจะติดไหม แต้มที่สองครับ ดึงลึกเลย เอา ติดอยู่ครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ เบ็ดลูกเนตติดหมดนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ติดหมด ทำคนเดียว ก็พอได้ตำน้ำพริกครับ หมานมันหมาน เดี๋ยวดูรูนี้นะครับ มีตัวหรือเปล่า น้ำขุ่นๆครับอุ้ยกินแล้วครับ กินแล้วกินแล้ว ดูมันดึงนะครับ น้ำขุ่นๆเลย ไปแล้วครับ แย่ก็กินเลยครับ ปุ๊บเอา ลุ้นครับลุ้น โอ้หลุดครับหลุด โอ้เสียดายครับ หลุดไปละ อืม กินอีกหรือเปล่าเนี่ย ดูครับ โอ้หลุดไปแล้วครับ ลุงเนตรดึงแรงครับปากมันถ้าจะขาด ไม่เอาแล้วครับเจ็บปาก อืมเสียดายครับจะพ้นแล้วหลุด ลูกปลาไหลนะครับเนี่ย โอ้กินแล้วครับ กินเร็วเลย ยังไม่กลืนครับยังไม่กลืน โอ้โอ้ เอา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  เอาเล่นเบ็ดครับเล่นเบ็ด ดึงลงอีกที เสร็จแล้วครับอย่างนี้ โอ้หลุดแล้วมั้ง นี่แน่ได้อยู่ครับ <laughs> ได้อีกแล้ว สวยแล้วครับ แต้มที่สามครับ จะมืดแล้วครับ พระอาทิตย์ตกดินแล้วกำลังได้ปลาไหลนิดเดียวเอง เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับ วันนี้ได้นิดเดียว แต่ก็ยังได้ตัวอยู่ครับ ไม่กินครับกลับบ้านดีกว่ามืดละ ครับ วันนี้ลุงเนตรพามาล่อปลาไหลก็พอได้กิน หาอยู่หากินแบบลุงเนตร บางทีก็หมานบางทีก็ไม่หมานนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อลุงเนตรนะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ พอเด็กกินครับพอเด็กตำน้ำพริก ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็ยังพอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่เหมือนเดิมครับลาบปากอีกแล้วครับลาบปาก